มาที่ละครที่ลูกเล็กเด็กแดงครอบครัวติดกันงอมแงมนะคะรวมถึงดิฉันด้วยค่ะ เทพธิดาปาร้านะคะ
เรตติ้งดีจริงๆ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ สาม ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งตัวของผู้จัดเองค่ะ พี่กอบสุขนะคะ ก็ได้นำน้องๆนักแสดงนี่แหละค่ะ ไปทำบุญกันนะคะที่วัดชนะสงครามราชวรวิหารค่ะ ซึ่งพี่กอบสุขบอกว่าเนื่องในวันมาฆบูชาที่จะถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
อ่า
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะชวนพี่ปูปริศนากระทิงขุนนรงค์อาเปียกสมมาตรน้ำหวานเนี่ยนะคะ แล้วก็ไมเคิลต่างด้วยค่ะ ไปทำบุญกันนะคะ ซึ่งเอ่อเรื่องของเทพธิดาปลาร้าที่เรารู้กันว่าเหลือ สาม ตอนสุดท้ายแล้วมันเข้มข้นกันมากเลยทีเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มคลี่คลายลงด้วยค่ะ
มาทำบุญที่วัดเนี่ยเพราะว่าเราก็ดีใจที่ละครเราประสบความสำเร็จด้วยเทพธิดาปลาร้าก็เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนด้วย
เพื่อนเมียครับเขาบอกโหติดตามมากสนุกมากเลยโอ้แสดงว่าคนดูหลากหลายคนตลาดก็ดูคนทั่วๆไปก็ดูครับ
ก็มีไป เล่นบาสอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เหมือนเราไปซื้อของก็มีคนมาทักเราบ้างอะไรเงี้ยซื้อของให้บ้างเงี้ยก็ดีใจครับที่
โอ้ซื้อให้ทานฟรีเลย
ครับ ก็เข้าทางผมพอดี แต่ความจริงเราก็จะเริ่มปรากฏแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยใครอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ความเป็นมายังไงครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวผมกับชาวบ้านที่โดนโกงด้วยนะครับ
เรื่องราวเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะว่าใครเป็นตัวต้นเหตุใครเป็นคนโกงใครเป็นเราต้องรอดู
อืม
กระทิงไม่มีบ้านอยู่แล้วมาอยู่บ้านพี่ก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ ดูเรตติ้งหน่อยดูเรตติ้งหน่อยค่ะ
โอ้โห
ปรบมือค่ะปรบมือค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
เหลือสามตอนแล้วละไหมถึงหกถึงเจ็ดกันเลยไหมคะ
สิบเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> วันจันทร์นี้ตอนจบแล้วนะคะเหลือวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์นะคะเทพธิดาปาราค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ครับ